คือจริงๆอ่ะเอมต้องถามก่อนว่าดราม่าไหน
กับเจ๊กันอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็จริงๆเหตุการณ์วันนั้นนะคะมันก็ส่วนตัวหนูไม่อยากย้อนเล่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันออกจากปากหนูเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อ่า
แล้วมันก็จะไม่จบเพราะว่ามันเหมือนเป็นการออกมาตอบโต้ทั้งที่บอสเนี่ยเขาได้ออกมาปกป้องเราไปแล้วก็จะขอให้เรื่องนี้จบไปเท่าที่พีดีพี่บิ๊กได้ออกมาพูดนะคะแล้วก็เท่าที่ทุกคนได้เข้าใจ ซึ่งส่วนตัวหนูคิดว่าความจริงในฝั่งของหนูอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีคนรู้ก็ได้เนื่องจากว่ามันได้รับการเขาเรียกว่าอะไรเราได้รับการปกป้องไปแล้วเราก็เลยอยากจะยุติความขัดแย้งตรงนี้ลงนะคะแล้วก็มีบทสรุปของเรื่องไปแล้วก็คือมีคนที่ได้เอ่อถูกปลดออกมาจากการทำงานแนบ แนบสุขภาพ นะคะก็บทสรุปมันก็มีไปแล้วก็คือเป็นการยุติการดำเนินงานระหว่างอดีต พี ดี นะคะกับองค์กร Miss Grand Thailand หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นบทสรุปที่ทุกคนได้เข้าใจกันแล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องควรอะไรที่เป็นเรื่องไม่ควร
ถามพี่ถามนิดนึงเอ็มงงไหมเพราะว่าในเมื่อมันมันเหมือนมันทุกอย่างมันจะจบไปแล้วแต่อยู่ดีมันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆค่อนข้างงงค่ะเพราะเข้าใจว่าวันนั้นน่ะมันก็คงมีความรู้สึกผิดใจกันทั้งสองฝ่ายแต่ว่าฝ่ายของเราเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปพูดที่ไหนเราก็คิดด้วยซ้ำว่าตอนแรกที่มีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยเราน่าจะเป็นคนต้องรับไปคนเดียวมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นถึงรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand เนอะเราไม่อยากจะลงมาต่อต่อว่าต่อเถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่กระทบกับภาพลักษณ์องค์กรอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามันเกิดผลเสียกับเราใน part ส่วนตัวแต่ว่ามันสามารถอ่ารักษาความสงบในองค์กรได้เนี่ยเราก็จะทำ
อืมเพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกลายเป็นเหมือนมีมีมากกว่าประเด็นเอมเกิดขึ้นมาอีกจากจากทางพีดีคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่สารภาพนะว่าเรื่องนี้ไม่ทราบคือไม่จริงๆเอมไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเรื่องเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเพราะสำหรับเอมเป็นเรื่องเล็กมากนะคะมันเป็นเรื่องที่เล็กมากเหมือนกับเราพูดกับคนหลายคนในหลายๆวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีบ้างเนอะที่ไม่เข้าใจกันเราก็ปล่อยไปคือจริงๆเราถือว่าลืมเรื่องนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ
เออ อ่า อืมอืม อืม
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะกลับมานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนูยินดีอะค่ะก็คือการที่บอสมาปกป้องคนในองค์กรนะคะไม่ใช่เฉพาะหนูแต่ว่ามีแป้งเพื่อนหนูด้วยนะคะแป้งวีก็เขาเป็นมิสแกรนด์ราชบุรีแล้วก็ถูกคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ถือเป็นหมิ่นประมาทในทางอาญาหนูก็ดีใจค่ะที่ทางองค์กรไม่ได้นิ่งเฉยกับสิ่งที่น้องๆโดนกันเพราะว่าถ้าเอมเป็นแป้งมาอ่านหรือว่าถ้าเป็นคนอื่นมามองแป้งก็อาจจะมองแป้งไม่ดีจากคำวิจารณ์เหล่านั้นได้ค่ะ
เออ อืม อืม อืมพี่ถามนิดนึงเอาจริงๆเอ็มเอ็มคือตอนที่เราอยู่ในกองเนี่ยเราเราพอจะทราบไหมว่าใครบ้างที่เป็น พี ดี ใครบ้างที่แบบเป็นทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอกันตามโรงแรมอย่างเงี้ย
มัน มันไม่ทราบทั้งหมดแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไหว้ไปก่อนคือเห็นใครถ้าสบตากับเราเราก็จะไหว้เลยเพราะคิดว่าอาจจะเป็นคนที่รู้จักหรือเคยพูดคุยกันก็ได้เนื่องจากว่าเราก็เป็นคนที่ความจำไม่ได้ดีมากอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่ะอันนี้พี่ๆสื่อจะรู้ว่าเอมจะเป็นคนแบบความจำไม่ค่อยดีนะคะบางทีเนี่ยเจอหน้าคนมองเราเหมือนอุ้ยรู้จักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะไหว้ไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นแค่คนที่ชื่นชอบเราก็ได้เราเสียเวลาสักแบบนาทีสองนาทีทักทายเขาอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะ make make my day ได้แบบ ทำให้วันของเขาเป็นวันที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงอาจจะมีการที่เคยพูดคุยกับอดีต พี ดี มาก่อนก็ได้ว่าแบบเคยสวัสดีกันแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้รู้จักกันเห็นหน้ากันบ่อยๆแบบเนี้ยมันยากมากที่เราจะจำใครได้ในความมืดอะค่ะ
อืม
เอาจริงๆวันนั้นเราตกใจไห
ไหมคะที่เขาเข้ามาคุยกับเราแบบ
เราตกใจ คือจริง ๆ เราได้ยินเสียงเขามาก่อน แต่ว่าเราคิดว่าเขาพูดกับคนรู้จัก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเขาพูดกับเราอะ เราก็เลยแอบตกใจ แล้วก็จริง ๆ มีนางงามคนอื่นอยู่ตรงนั้นด้วย ที่เขาทำการพูดด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาจะมาพูดกับเรา เพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้รู้จักกัน
อืม
ถือว่าการทักแบบนั้นน่ะ มัน มันหนักสำหรับเอมไหมว่าแบบ
ก็จริง
เดินไม่สวย
ๆ
อย่างเงี้ย
เอม เอมว่าสำหรับทุกคนน่ะมันหนักนะคะ เพราะว่าเอมก็เจอเหตุการณ์นี้ในออนไลน์บ่อย ๆ แต่ว่าในออน
อือๆ
ต้องบอกว่าใน offline เนี่ยก็เพิ่งเคยเจอรุนแรงขนาดนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้วอะเวลาเราอยู่ในสื่อออนไลน์ ใช่ไหมคะ ก็จะมีคอมเมนต์ที่เอมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีมารยาทมากนัก
อืม
นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีสามัญสำนึกในเรื่องของการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทำการเหมือน educate กลับไป หรือว่าทำการพูดตอบโต้ในมุมมองของเรา แต่ว่าพอเป็นคนที่มาพูดกันต่อหน้า อย่างเงี้ย เราแค่มีความรู้สึกว่ามันเป็น audacity อะ คือเป็นความกล้าในแบบที่
อืม
เขาเรียกว่ามันกล้าในเชิงลบ อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ประมาณว่าขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนู แต่ว่าเราก็สงสัยว่า เออ เขาเป็นใคร เพราะว่าตอนนั้นน่ะเรา เรากำลังช็อกอยู่ เราก็ไม่รู้จะถามอะไรกลับ
อือๆ ๆ
คือไม่รู้จะตอบรับยังไงเนาะ ก็ถามแค่ว่าเป็นใคร เผื่อจะได้เข้าใจว่า เออ ทำไมถึงมาพูดกันแบบนี้
อืม
อะไรแบบ
แต่เหมือนเขาออกมาพูดว่า มันจริง ๆ แล้วคือเหมือนกับเป็นการแซวเล่น แต่ ณโมเมนต์ตัวเอมอะ
การเล่นกัน
เอมรู้สึกยังไงกับการที่แบบมาพูดตรงนั้นเลย อย่างเงี้ย มันดูเป็นพูดเล่นไหมหรืออย่างเงี้ย
คือเอมคิดว่าการแซวเล่นน่ะมันต้องมาจากพื้นฐานของการรู้จักกันก่อนแล้วต้องเป็นพื้นฐานของการรู้จักกันดีด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแซวเล่นหรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ ควรจะอยู่บนพื้นฐานของความให้เกียรติกัน แล้วก็รักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน
อืม
ยิ่งสนิทเนี่ยเราต้องยิ่งรักษาคนข้าง ๆ ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราสนิทมากแปลว่าเขาเป็นคนที่ดีกับเรา
อืม
แล้วก็เป็นมิตรแท้กับเราในทุกเวลาของชีวิต
อือฮึ
เราไม่สามารถที่จะทำตัวไม่ดีนะคะ หรือว่าปล่อยปละละเลย หรือว่าทำลายน้ำใจคนเหล่านี้ได้ เพราะถ้าเราทำไปอะก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ตอบแทนความดีของเขาที่มีให้กับเรา
อืม
ยิ่งเป็นคนไม่รู้จักกันน่ะ มันยิ่งเป็นเรื่องยากที่จะมาพูดจาแบบนี้ค่ะ
อืม มันเหมือนเรื่องนี้เอมอยากจะบอกอะไรกับเหมือนแบบคนทั่วไปไหม ที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์ หรืออะไรอย่างเงี้ย วิจารณ์กันแบบว่าอยากให้มันมีขอบเขต เพราะบางทีอะบางคำพูดมันอาจจะไปจี้จุดของคนคนนั้นเขาจริง ๆ แล้วมัน เขาอาจจะดาวน์ได้ก็ได้
คือเอมว่าต่อให้มันไม่ได้ไปจี้จุดอะไรเขาอะค่ะ มันคือการที่เรามีความนับถือให้ตัวเองว่าเราอะจะไม่ทำตัวแบบนี้กับคนอื่น แล้วก็เวลาอยู่ในสังคมทั่วไปอะค่ะ
อืม
มันร้อยพ่อพันแม่ใครพูดอะไรไปอะมันอาจจะไม่ได้เข้าใจกันทั้งหมด มันก็เป็นการดีที่เรามีโอกาสจะได้พูดคุยหรืออธิบายกันตรงนั้นให้จบได้มากขึ้น
อืม
เพราะว่าเอมเองก็พูดคุยให้จบแล้วเหมือนกัน
อืม
เอมก็เลยไม่ได้นำไปพูดที่ไหนต่อ เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นแบบเป็นปมนะคะ หรือว่าเป็นแผลใจสำหรับผู้ฟังได้ และไม่พออาจจะเป็นแผลใจของเราได้ด้วยในวันหนึ่งที่เราตระหนักรู้นะคะมากขึ้น
อืม
หรือว่าเราละอายใจกับสิ่งที่ทำไป
อืม
เราเองต่างหากที่จะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองไม่ได้ เพราะบางทีหลาย ๆ คนที่ทำอะกลับไม่ได้มีความกล้าที่จะรับผิดชอบ หรือรู้สึกว่าให้อภัยแล้วยอมรับคำให้คำขอโทษกับคนอื่นได้ดีขนาดนั้น
อืม
สำหรับเอมอะ เอมเคย อะ เมื่อวานก็เจอ อันนี้ยกตัวอย่างคือมีคนถามว่าถอดฟันปลอมให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อือๆ อ๋
ซึ่งเอมเคยใส่ฟันปลอมค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเอมก็ประสบอุบัติเหตุฟันหักไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันดีเนาะ ซึ่งสำหรับเอมมันเป็นคำถามที่ธรรมดามากเลย แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่คำถามกับคนไม่รู้จักกัน แล้วก็มีหลายคนในไลฟ์อะค่ะที่เขาใส่เหมือนกันนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบเราหรือแค่เป็นคนทั่วไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามัน offensive มากๆ
อืม
ก็มีคนที่ออกมาแก้ตัวแทนออกมาฮิวใจเรา หรือว่าออกมาพยายามปรับความเข้าใจกับคนที่เม้นถาม ซึ่งเขาก็บอกว่าก็แค่อยากรู้ว่าเฌอเอมเนี่ยจะพูดคุยกับแฟนคลับยังไง เอมก็เลยถามว่าแล้วคุณเป็นแฟนคลับเราเหรอ
อืม
ในเมื่อคุณไม่ใช่เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เรามาพูดคุยกับแฟนคลับในประเด็นนี้ให้ดูแต่ถามว่าเราอายไหม
น้องๆน้องๆถ่ายคอนเทนต์กันในบริเวณ
เราไม่อายเลยนะ เพราะว่าอะไรมันเป็นความจริงของเราแล้วเราเองเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่ต้องใส่ฟันปลอมนะคะ
บริเวณที่จัดงานตรงนี้นะคะอย่าออกไปไหนไกลมากนะคะ
มีอุบัติเหตุบนใบหน้าบนร่างกายหรือมีความที่พิการขาดเหลืออะไรบางอย่างเนี่ยให้เขาภูมิใจในตัวเองว่าเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยแม้ว่าจะมีคนที่พยายาม
พี่ปอพี่ปอเดี๋ยวก่อนหมดเวลาห้านาทีบอกด้วยนะคะเขาเขาดาวเวลาอีกห้านาที
พูดล้อปมด้อยของเขาหรือว่าพยายามทำให้เขารู้สึกไม่ดี เพราะว่าคนที่พูดต่างหากที่ต้องถามว่าเขาขาดเหลืออะไรในจิตใจถึงได้มาพูดจาแบบนี้กับคนอื่น เราเป็นอย่างที่เราเป็นและเราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในทุกๆวัน เราควรจะทำว่าเราเก่งมากด้วยซ้ำไม่ควรเลยที่จะต้องรู้สึกเป็นปมด้อยขอให้จำไว้ว่าถ้าวันนี้เรายืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งนะคะ
อืม อืม
อย่าไปทำคอนเทนต์กันไกลนะคะเอาแถวแถวนี้พอนะคะเอาแค่บริเวณงานของเราพอนะคะ
วันหนึ่งอ่ะคนที่เขาพูดกับเราอ่ะเขาจะรู้ไปเองว่าเขาไม่ควรพูดจาแบบนี้กับคนอื่น เพราะว่าเขาไม่ได้ reaction ในอย่างที่เขาต้องการค่ะ
อืมตอนนี้เอมถือว่าเอม strong ขึ้นไหมเพราะว่าหลังมงมาก็ไม่ดราม่ามาตลอดมาจนถึงตอนนี้เลย
เอาจริงๆ หนูก็ไม่ได้รู้เรื่องมากมายค่ะกับ ดราม่าเพราะว่าหนึ่งคือหนูไม่ได้อยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในพื้นที่ของการเสพสื่อในลักษณะที่ดูชีวิตส่วนตัวเป็นความบันเทิงอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็หนูคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่ก้าวออกมาอยู่ใน
อืม
นี่แหละค่ะเป็น Key Success นะคะของ
แสงค่ะที่จะมี การถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ หรือว่าจะมีการถูกนำเรื่องราวเนี่ยเอาไป
เอ่อทางเอ็ม ที ไอ เนอะแล้วก็ในอนาคตนะคะ
เป็นเหมือน
การที่เอ็มบี
comedy อะเนาะเออเอาเอา
ที
อืม
เอาไปเป็นเรื่องราวแบบซุบซิบ gossip ในชีวิตประจำวัน
collab กับเอ็ม ทีไอนะคะอยู่ใน category
ถ้าเราไม่ไม่ได้ตั้งใจมาอยู่ตรงนี้เราก็อาจจะรู้สึก down ได้แต่ถ้าเรามาตั้งใจอยู่แล้วอะ
ในอนาคตดูแลเนาะแล้วก็รัง ณวัฒน์นะคะจากทางเอ็ม
เราก็ต้องยอมรับให้ได้ด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ที ไอก็จะทำให้มั่นใจเลยนะคะว่า
แล้วก็ปกป้องตัวเองในขอบเขตที่สมควรค่ะ
น้องๆ เอ็มบีที
เอมมีวิธีแนะนำ
ก็จะมีแสง
ให้คนอื่นไงบ้างในการรับมือกับเรื่อง toxic ที่มันเกิด
มีเสียง เป็น ที่รู้จักนะคะแล้วก็เป็นที่
ในทุกๆวัน
ก็เอาจริงๆ
ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่รักของ
ถ้าไม่ไหวอะพักก่อนนอนก่อนฮีลใจตัวเองอย่าไปคิดมาก
ทุกๆคนทุกๆด้าน
อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง
เช่นเดียวกันกับพี่ๆนะคะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลุกขึ้นมาพูดอะขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญมากๆชื่นชมตัวเองเยอะๆบางทีเนี่ยเราเก่งแม้ว่าเราจะยังเจ็บปวด
อืม
ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกแล้วเราไม่เก่งนะนึกออกปะเราเรายังคงเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีความกล้า แต่ว่าความกล้ามันเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะคะ มันไม่ได้มาโดยที่ไม่มีอะไรต้องแลกเพราะฉะนั้นบางทีอย่าอย่าคิดไปเองว่าเราเจ็บปวดแล้วเราอ่อนแอไม่ใช่เลยคุณเก่งมาก ชมตัวเองแล้วคิดแบบนี้ไว้ตลอดแล้วคุณจะสามารถเผชิญกับเรื่องต่างๆและอย่างมั่นคงมากขึ้น จนวันหนึ่งอ่ะเรื่องเก่าๆอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้เจ็บปวดกับมันแล้ว หรือว่ามันอาจจะเจ็บปวดน้อยลงก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่รู้สึกอยู่ตอนนี้นะคะ วันหนึ่งมันจะเบาลง
อืม
ถ้าวันนี้มันยังไม่เบาลงก็ไม่เป็นไรอยู่กับมันทำใจกับมัน แล้วค่อยๆก้าวต่อไป แล้วมันจะห่างออกไปแบบไม่เห็นฝุ่น
โอเค